สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาว YouTube ทุกท่านนะครับ แล้วก็สวัสดีเพื่อนๆ FC ทุกคนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube อู่ช่างเทคแทรคเตอร์ครับ อยู่กับผมเช่นเคยนะครับ เสี่ยเปาเคมีเกษตรครับ แต่วันนี้พาพี่น้องมาดู DC 93 นะครับ DC 93 คิดครับ คันนี้เป็นรถกระสอบนะพี่น้องนะ นี่เป็นที่รองกระสอบครับ สามช่องนะครับ โอ้ นี่ครับพร้อมถาดยืนนะครับ ตรงนี้ เป็นแผ่นรองคนเก็บข้าวนะพี่น้องนะ นี่ครับไม่ค่อยได้เห็นกันนะครับ DC 93 เป็นรถกระสอบนะครับ ส่วนใหญ่แล้วจะเจอแต่เป็นรถอุ้มนะพี่น้องนะ คูโบต้าบุรีรัมย์ครับ สาขานางรองนะพี่น้อง คันนี้นี่มาทำไล่เบาครับ 93 เป็นรถกระสอบนะครับ เป็นรถกระสอบคันแรกที่เราทำนะครับ ของรุ่น DC 93 ครับ อันนี้มีสองคันนะพี่น้อง อันนั้นคันหนึ่งนะครับ แล้วก็คันนี้อีกคันหนึ่งนะครับ ก็ทำกันสองคันนะครับ ไล่เบาปากคอตู้ครับ นี่ที่ให้ดูนะพี่น้องนะ เกียร์นี่ เหมือนกันนะครับกับ DC 105 ครับ แต่ตัวนี้เป็น DC 93 นะครับ ดูนะครับ ทรงคอก็จะเป็นทรงคล้ายๆกับ 105 นะพี่น้องนะ ขอเป็น 93 รถกระสอบนะครับ อันนี้นี่จองคิวไว้ตั้งแต่เดือนตุลานะครับ มาให้ไม่ได้นะพี่น้อง เพราะมันมาไม่ได้จริงๆครับ จะต้องเกี่ยวข้าวนะครับ แล้วก็คนงานไม่ครบนะครับ ช่างก็ขับรถเกี่ยวกันหมดนะพี่น้องนะ ก็เลยต้องมาไล่ทำนี่ เดือนธันวานะครับ ปลายปี 64 นะครับ นี่ก็จะถึงปีใหม่แล้วนะครับ พันเกลียวนะพี่น้องนะ เกลียวออเกอร์ครับ เสริมเกลียวดันนะครับ เสริมเกลียวดันทั้งสองนะครับ โอ้เดาเตอ ได้ตรา เลื่อยเหรอเนี่ย สำหรับลูกค้าท่านใดสนใจก็ ทักแชทหรือว่าโทรสอบถามมาได้นะครับ ทักแชทไปทาง Facebook นะครับ วุฒิชัยผินสู่ครับ WUT T
สีสวย
WUTTI CHAI วุฒิชัย PHINSU ผินสู่ นะครับ ช่างเทคนะพี่น้องนะหน้าตาก็ แบบนี้นะครับ ดูได้นะครับตาม Facebook นะครับวุฒิชัยผินสู่นะครับ แล้วก็เบอร์โทรศัพท์นะครับ 086 259 6335 ครับ ช่างเทคนะพี่น้องนะ รอรับสายพี่น้องอยู่นะครับ ก็ ส่งท้ายปีนะครับสองคันนี้นะครับ เป็นงาน ส่งท้ายปี64นะครับ ก็เดี๋ยวปีหน้านะครับ ปีใหม่นะครับ ปี65นะครับ ก็มีอยู่หลายที่นะครับที่ ยังไม่ได้ไปนะครับ
เชียงใหม่เชียงราย เชียงกรุง
ก็จะจัดให้ก่อนนะครับ เป็น เชียงใหม่1คันเชียงราย1คันนะครับ รุ่นนะ รุ่นไหม105 DC 105X ครับ2คันนะพี่น้อง นี่
คันมั้งคันหุ้น
ขุขัน มีขุขันนะครับ ขุขันจังหวัดสุรินทร์ครับ ก็ โอ้ <laughs> ศรีสะเกษขุขันจังหวัดศรีสะเกษนะครับโอ้ลงจังหวัดแล้ว ดู ก็คล้ายๆกันเกือบทุกคันนะครับ เป็นคูโบต้านะพี่น้อง นะครับ ก็ถังน้ำมันก็ เป็นแบนนะพี่น้อง นี่ ถังน้ำมันอยู่ตรงนี้นะครับ ตัวสกรูข้าวลีบนะครับ หรือว่าสกรู2ก็ จะเป็นออกแบบมาเป็นแบบของ DC105X นะครับ นี่ เป็นสกรูแบบเฉียงนะครับ แต่สกรูหนึ่งก็เหมือนเดิมนะครับลายตั้งนะครับ ก็รถใหม่นะครับ ก็ ออกแบบมาเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวดูนะครับ นี่ มีให้ดูนะครับ เช็คตรงไหนตรงไหนนะครับ ทุกๆ50 ชั่วโมงนะครับ ก็ จะมีจุดบอกนะครับว่า เช็คตรงไหนอาจจะมีตรงไหนนะครับ เดี๋ยวดูชั่วโมงของรถนี้นะครับ โอ้487 ชั่วโมง ก็ถือว่า1 ปีนะครับ2 ปีนะครับ2 ปีก็480ก็ พอดีนะครับ ใช้งานไม่หนักมากนะครับ ใช้หนักๆนี่ ตกไป ฤดูหนึ่งนี่ น่าจะได้ประมาณ300นะครับ300 ชั่วโมงประมาณนี้นะครับ ก็ดูความหล่อเหลาของ DC 93 นะพี่น้อง DC 93 คิดครับ รองรับน้ำมัน B20 นะพี่น้องนะ นี่ ช่วงล่างนี่จะเป็นสไตล์ DC 70 นะพี่น้องนะ ก็ โรลเลอร์6 ลูกนะครับ นี่นะครับ ไม่ใช่แบบ105นะครับ เรานำ โรลเลอร์ก็จะประมาณนี้นะครับ เป็นช่วงล่างของ DC 93 ครับ ดูนะครับนี่ เขาบอกว่า งาของ DC 93นะมันยาวนะครับ นี่นะครับ งาจะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่ งายาวมากครับ ถ้าเป็นของ 105จะสั้นนะครับ ตัวนี้ จะสั้นมาก เป็นของ 93นี่จะยาวนะครับ เด้ <laughs> ก็ทำกันประมาณนี้นะครับ ยกฝาตัดฟันเกลียวดันทศเตอร์ครับ ก็มีแก้ตรงฟันนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ กด Subscribe ครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะพี่น้อง อู่ช่างเทคแทรคเตอร์ครับ นี่ครับ Facebook วุฒิชัย ผินสูครับ เบอร์โทรศัพท์ครับ 086-259-6335 ครับ ช่างเทคนะพี่น้องนะ นี่หน้าตาแบบนี้ครับ เจอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้ลากันแล้วครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะพี่น้องนะ เดี๋ยวเราจะไปทำกันที่ไหน เดี๋ยวจะถ่ายคลิปลงให้ FC ได้ดูนะครับ ถ่ายเฮ้ย แต่นี่สองคันนะครับ ก็เอาคันนี้ให้เสร็จก่อนนะครับ คลิปนี้ลากันแล้วครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ครับ ขอกล่าวคำว่า ขอบคุณครับ สวัสดีครับ